กราบสวัสดี FC ที่รักทุกท่าน ผมอาจารย์ Woody มาพบกับท่านอีกเช่นเคย ในสาระดีๆในการเพาะถั่วงอกเพื่อได้ผลประโยชน์ ได้ความร่ำรวยได้การกินดีอยู่ดีที่ยั่งยืน การเพาะถั่วงอกมี3ส่วนหลักๆที่มีความสำคัญนะครับการเพาะถั่วงอกนั้น ส่วนที่สำคัญที่สุดคือการให้น้ำระบบควบคุมการให้น้ำต่อมาก็จะเป็นส่วนการเพาะปลูกการดูแลในระหว่างการเพาะปลูกส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนวิธีการล้างส่ง ให้กับลูกค้านะครับ ถ้าเกิดสู่ว่าขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งที่เราทำไม่ถูกต้องเกิดการผิดพลาด มันก็จะได้รับผลเสียไปส่งไปถึงลูกค้า ซึ่งได้รับถั่วงอกที่ไม่มีคุณภาพ ดังนั้นวันนี้นะครับ ผมจึงอยากจะ ยกตัวอย่างอย่างผมไปทำฟาร์มที่ไหนที่ต่างๆเนี่ย ผมพยายามจะถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับระบบน้ำให้ท่าน ได้รู้ได้เห็นนะครับคนส่วนมากไม่ค่อยสนใจบทสรุปตรงนี้นะครับผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของการเพาะถั่วงอก ผมยกตัวอย่างนะครับผมเห็นคลิปแต่ละคลิปที่ออกไปเกี่ยวกับที่มีถั่วงอกสวยๆที่มีเกี่ยวกับมองเห็นถั่วงอกนี้คนจะติดตามเยอะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแต่ว่า มันยังไม่ครบกระบวนการนะครับ การทำถั่วงอกให้สวยงาม ใครก็ทำได้การทำถั่วงอกให้แข็งให้กรอบ ให้อยู่ทนทานสวยงามยาวสั้นอ้วนหน้างอคอหักมีใบน้อยมีใบมาก นะครับตรงนี้มันทำได้เนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะของการควบคุมทางด้าน ปุ๋ยทางด้านฮอร์โมน เราใส่มากอ้วนเราใส่มากผอม ใส่มากรากสั้นใส่น้อยรากยาว มันเป็นการควบคุมของปริมาณมันเป็นเรื่องง่ายนะครับแต่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังผมนี้เป็นส่วนสำคัญ เมื่อท่านเห็นแล้วอย่าเลื่อนหนีนะครับมันเป็นความสำคัญที่สุด ในการเพาะถั่วงอกผมถือว่าการควบคุมน้ำการให้น้ำเป็นเรื่องสำคัญ ที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังผมนี้ผมจะนำไปติดตั้งที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นการเพาะถั่วงอกดั้งเดิมมาทำงานเกี่ยวกับด้านถั่วงอกอย่างเดียวนะครับ เสียสมพงษ์ นะครับอยู่อำเภอสังขะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อผมไปถึงแล้วจะทำการ ถ่ายทำวิดีโอ มาสู่ท่านได้หรือไม่เนื่องจากว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์หรืออาจจะมีคู่แข่ง ทางการตลาด ดังนั้นเพื่อเป็นการไม่รบกวนเจ้าของงานผมก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้ท่านรู้ก่อนนะครับ คุณสมพงษ์นี้ทำถั่วงอกมานานแล้ว10 กว่าปีนะครับเป็นการใช้สายยางรถ โดยการพูดคุยกันแล้วเข้าใจว่า เมื่อแก่ตัวมา เมื่อที่จะถ่ายทอดหรือ ถ่ายทอดวิชา รุ่นต่อไปก็อาจจะเป็นที่ลำบากเนื่องจากว่าเด็กรุ่นใหม่เขาไม่อยากที่จะ ทำงานหนักๆแบบนั้นนะครับ คุณสมพงศ์ก็เลยได้โทรศัพท์มาหาผมบอกว่าอาจารย์ครับ ช่วยมาดูระบบน้ำที่จังหวัดสุรินทร์ให้หน่อยได้ไหมเนื่องจากว่าผมทำถั่วงอกมา10 กว่าปีแล้วเหนื่อยเหลือเกิน กลัวผู้สืบมรดกคนต่อไปเขาจะไม่สานต่อนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กๆเขาเห็นเราทำงานอย่างนี้เขาไม่เอาหรอกนะครับแล้วมันล้าสมัย เป็นเรื่องที่ดีครับ การนำ เขาเรียกว่าการเกษตรแบบ smart farm เข้าไปช่วยนี้เป็นเรื่องที่ดี การควบคุมน้ำด้วยตู้ control ไฟฟ้านะครับควบคุมด้วยเวลา นะครับ ยังไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้โดยการสั่งงานผ่านทางโทรศัพท์นะครับ ผมถือว่าการควบคุมน้ำระบบ automatic แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วเราได้อยู่ใกล้ชิด เราได้อยู่ได้เห็นการเกิดเราได้ดูได้เห็นระบบนะครับ วันนี้จึงอยากจะให้ความรู้เกี่ยวกับการให้น้ำนะครับตู้ที่อยู่ด้านหลังของผมนี้ ตู้ใหญ่เป็นการควบคุมน้ำจากน้ำใต้ดินนะครับ เมื่อแท้งน้ำ นะครับเมื่อปั๊มน้ำ นะครับ timer ตัวเล็กทำงานตั้งเวลาไว้กระจายน้ำส่งไปให้กับถั่วงอก ในแท้งน้ำแท้งน้ำหลักเนี่ยที่ support เนี่ยมันจะลดลงไป เมื่อน้ำลดลงไปในถัง นะครับตู้ควบคุมตู้ใหญ่จะสั่งการด้วยลูกลอยไฟฟ้านะครับ เนื่องจากว่าพอน้ำลดลงไป นะครับตู้ควบคุมนี้จะสั่งการให้น้ำใต้ดินเติมเข้ามาเพื่อไม่ให้ขาดเพื่อที่จะ support ในวงรอบต่อไปให้กับถั่วงอกเห็นไหมครับ ซึ่งการใช้อุปกรณ์ต่างๆนี้เป็นเรื่องสำคัญวัสดุต่างๆเป็นเรื่องละเอียดอ่อน นะครับการควบคุม ในการทำระบบน้ำที่ฟาร์มที่จังหวัดสุรินทร์คราวนี้นะครับผมใช้ปั๊มน้ำ มิตซูบิชินะครับเป็นปั๊มน้ำขนาดใหญ่ เนื่องจากว่า ไม่ใช่500ลิตรไม่ใช่500กิโลต่อวันเป็น700กิโลถึง 1,000 กิโลนะครับดังนั้นเราควรจะหาวัสดุ อุปกรณ์ที่มีคุณภาพ เป็นเรื่องใหญ่นะครับ การทำถั่วงอกอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง ทำถั่วงอกให้ขาวทำถั่วงอกให้กรอบอ้วน ทำใครก็ทำได้ครับไม่ดำไม่นิ่มไม่เละ ใครๆก็ทำได้นั่นเป็นการควบคุมปริมาณแต่ตรงนี้เป็นงานด้านเทคนิค นะครับการทำฟาร์มถั่วงอกตรงนี้จึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีคนที่มีความรู้ อยู่ในตัวคนเดียว3คนนะครับ ข้อที่1ท่านจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าข้อที่2ท่านจะรู้เกี่ยวกับเรื่องประปาข้อที่3ท่านต้องเข้าใจงานด้านการเกษตรกรรม เห็นไหมครับเรายังไม่รวมทั้งการตลาด อะไรต่างๆนะครับเอาแค่การผลิตต่อวันนี้นะครับ ดังนั้นมันถึงเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ การทำฟาร์มคราวนี้จำเป็นที่จะต้องใช้ท่อขนาด3นิ้ว ปั๊ม3แรงตู้ควบคุมไฟฟ้า control ตู้หนึ่ง control มอเตอร์ตู้หนึ่ง control มอเตอร์น้ำใต้ดินอีกตู้หนึ่งเห็นไหมครับ มันเป็นความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะครับ อย่างน้อยๆท่านก็ได้รู้ว่าการทำถั่วงอกนี้เป็นอย่างไรมีคนถามมาว่าอาจารย์ครับทำถั่วงอก วันละ100กิโลผมใช้ปั๊มน้ำขนาด1แรงได้ไหมไม่ได้นะครับขอย้ำนะครับว่าไม่ได้ท่านจะต้องใช้2แรง แล้วน้ำที่จะ support ไปให้ที่ปั๊มนั้นจะต้องเป็นปั๊ม2,000 ลิตรขึ้นไป เนื่องจากว่าการติดตั้งครั้งหนึ่ง100 ลิตร100กิโล มันเป็นการ ทำเผื่อไว้ถึง200กิโลต่อวัน ท่านจะต้องไม่ต้องมาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อีกนะครับ ดังนั้นเมื่อท่านเพาะในถังดำท่านรู้แล้วว่ามันเป็นแบบไหนท่านรู้แล้วว่ามันเกิดยังไงมันสวยงามยังไงให้หยุดนะครับหันเข้ามาสู่ระบบ แต่ถ้าท่านยังไม่มีทุนก็ขอให้ท่านให้น้ำเยอะๆนะครับเป็นข้อคิดเป็นข้อฝากไว้ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ความรู้ใหม่ๆทุกครั้งที่ผมมี ที่ผมได้ปฏิบัติจะนำความรู้นั้นมาฝากท่านเสมอ ขอให้คนไทยทุกท่านขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ร่ำรวยทุกท่านสวัสดีครับ